สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
मेरी पहली मोहब्बत है, मेरी पहली ये चाहत है, मेरी इतनी सी हसरत है, गले लग जा न जा।
तेरी बाहों में राहत है, तेरी जुल्फों में जन्नत है, मेरी इतनी सी हसरत है, गले लग जा न जा।
सुलगे सुलगे बदन है, उलझे उलझे से मन है, बढ़ती जाती है दिल की प्यास। बहकी बहकी है रातें, महकी महकी है सांसें, रहना रहना तू दिल के पास।
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร และเพื่อนร่วมโคจร
จ็อกเกอร์ณภัทรมัทวีวงศ์ครับ
และขณะนี้เราทั้งสองพาผู้ชมเดินทางออกจากเมืองโกลกาตามา ในไหนเดินทางมาถึงโกลกาตาแล้ว
ครับ
ในละแวกรอบนอกมีอะไรที่น่าสนใจจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชม หนึ่งในเรื่องราวที่ว่านั้นนั่นคือเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของอินเดีย คุณผู้ชมครับ บุคคลท่านนั้นนั่นก็คือท่านรพินทรนาถฐากูร หรือที่ผู้คนทั่วไปต่างรู้จักกันในนามท่านทกอ นักปราชญ์ชาวเอเชียท่านแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จากผลงานการประพันธ์คีตาชลีอันโด่งดัง รวมไปถึงผลงานที่มีชื่อเสียงอื่นๆอีกมากมาย อาทิ ภาพเขียน หรือแม้กระทั่งเพลงชาติของอินเดียที่ใช้กันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ และขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมายังมหาวิทยาลัย
โอ้โห
ที่ท่านรพินก่อตั้งขึ้นมา และมหาวิทยาลัยที่ว่านี้มีชื่อว่าวิศวภารตี
ครับ หรือชื่อดังเดิมนะฮะ สันตินิเกตัน
เราทราบมาว่ามีคนไทยที่มีโอกาสมาร่ำเรียนที่นี่
อ๋อ
ไปเจอน้องๆก็เลยน่าเวลาสองคนตามมาเลยครับคุณผู้ชม ทางนี้
อ๋อ
นี่ ที่นี่แน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ เราทั้งสองคนนี่เป็นนักเรียนคนไทย
ค่ะ
มาอยู่กี่ปีแล้วครับ
ปีนึงแล้วค่ะ
หนึ่งปีแล้วด้วยกัน
ด้วยกัน
อันดับแรกเลยทำไมถึงอยากจะมาเรียนที่นี่
กาลาภวันเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเวิร์กช็อปกับที่ศิลปากร
กาลาภวันคือ
คณะศิลปกรรมอ่ะไง
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยไปคุยไปคุยกับอาจารย์เขาก่อน เพราะว่าคือปีหนึ่งอ่ะเขาก็จะรับนักศึกษาต่างชาติแค่สองคน
เฮ้ย
ภาคละภาควิชาละสองคนจากทั่วโลกนะ แล้วมหาลัยเนี้ยเป็นอันดับสองในอินเดีย
เขาโดดเด่นในเรื่องอะไรครับวิศวะภารตีเนี่ย
ก็เกี่ยวกับศิลปะ fine art แล้วก็พวกดนตรี
เราเรียนภาควิชาเดียวกัน
คนละภาค
อ๋อคนละภาคเราภาคอะไรนะ
Painting
Painting เราภาค
Textile ค่ะ
พอมาเรียนที่นี่จริง ๆ แล้ว มันมีการค้นพบตัวเองมีอะไรอย่างนี้ไหม
มี
ไหม
มีช่วงเดือนหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกอย่างนี้มันมันเหมือนกับแบบกูมันโดนนิสัยปะวะพอมันอยู่ไปสักสามสี่เดือนอ่ะเหมือนเราเริ่มเข้าใจคนเข้าใจสภาพแวดล้อมพี่ว่าที่นี่กรุงเทพเหมือนกันละ
โอ้คนละเรื่อง
เออไปอยู่กรุงเทพได้แบบนี้ปะล่ะนก็ไม่ได้
ไม่ได้ ก็ถูก
อยู่ที่นี่ได้อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เล่า
เราเจอกันตรงนี้แล้ว จะรบกวนพาไปดูมหาวิทยาลัยสักนิด
ชมหน่อย
โอเค
อยากเห็นว่ามหาวิทยาลัยที่แบบผู้ก่อตั้งโด่งดังขนาดนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไง เพ่เพ่
สวัสดีน้องยัง
รู้จักกัน
นี่ถามจริงจะไปไหนกันครับปั่นจักรยานไปไหน
ใช่ไหมพักอยู่ใกล้ๆกันไหม
ไม่ใกล้ค่ะ
แต่มันก็โซนๆเดียวกัน
เหรอ
ชอบไหมชีวิตที่นี่
ได้ได้ feel ไหมได้ feel ไหมเฮ้ยอันนี้หัวเริ่มไปแล้วนะ ชอบไหมชอบเอาเอาเอาหน้าเอาหน้าปกติชอบไหม โอเคไปโชคดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคดีนะคะ
คุณผู้ชมครับ สันตินิเกตันเกิดจากเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว ท่านเดเวนดรนาถถากูล บิดาของท่านรพินทรนาถพบพื้นที่ที่แห้งแล้งอันเงียบสงบ และเนรมิตความร่มรื่นด้วยต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ จนหลายสิบปีให้หลัง ท่านรพินทรนาถสร้างโรงเรียนอย่างที่เขาอยากให้เป็น มีการสอนตั้งแต่ระดับมัธยม จนกระทั่งถึงปริญญาเอก โดยระดับมัธยมจะไม่มีห้องเรียน นั่งเรียนใต้ต้นไม้ เพราะท่านรพินเชื่อว่าบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้สำคัญยิ่งกว่ากฎเกณฑ์หรือทฤษฎีใด ๆ นั่นเองครับ คุณผู้ชมที่บอกเอาไว้ว่าโรงเรียนระดับมัธยมจะเรียนกันใต้ต้นไม้ ก็คือเขาก็จะมานั่งกันอย่างนี้
ส่วนใหญ่วิชาที่จะเรียนตรงนี้ก็คือประวัติศาสตร์ศิลป์วันนี้สมมุติว่าเขาอาจจะพูดเรื่องแบบศิลปะลัทธินี้
อืม
เขาก็จะถามอ่าเธอว่าไงเธอว่าไงเธอว่าไง
คิดเห็นยังไง
เออยกตัวอย่างมาสิ
เออ
ถกกันไปถกกันมาถกกันไปถกกันมา
ไม่ไม่รู้ก็
เป็นเรื่องของแนวคิด
บอกไม่รู้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟัง
เขาเรียนเหมือนกับที่มหาลัยอื่นๆเขาเรียนกันไหมหรือว่ายังไง
อันนี้สำหรับความคิดหนูนะ
อ่ะ
อิสระกว่า
อืม
ทางความคิดมากกว่า
เออคุณผู้ชมผมว่ามันก็เป็นโรงเรียนที่เปิดกว้างไม่อยู่ในกรอบ
อืม
คิดอะไรก็ได้ มองเห็นอะไรยกมา ภายในบริเวณเอาโดยภาพรวมก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ตึกก็ปิดกันหมดเลย จะเข้าไปเที่ยวตึกอะไรคงจะยาก
ครับ
ภายนอกดีกว่าตึกที่ไหนที่โดดเด่นมากๆ พอมีไหม
นู่น Black and White
โดดเด่นยังไง
คนที่เขียนนะคะ
เขียนงาน
เป็นศิลปินดัง
ชื่อเคจี
เค จี
ซูบามันค่ะ คนเขียนเนี่ยนะคะ เรียนเกี่ยวกับด้านการเงินค่ะ
อืม
แล้วพอในช่วงปลายของชีวิตเนี่ย
อืม
แก่แล้วเนี่ยก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยชอบศิลปะ
ศิลปะ
ปลายอายุเขาก็มาอยู่ที่นี่
มาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ด้วย
เออมาเป็นอาจารย์
ในมุมเราซึ่งเป็น คนรุ่นหลัง
ค่ะ
อืม
มองงานตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงจากใจเลย
ศิลปินคนนี้นะคะ
ครับ
คือเขาเขาเป็นคนมีอารมณ์ขัน
ครับ
ชอบเรื่องของคู่
เออ
ทุกอย่างของเขาจะต้องเป็น
เป็นคู่ พี่สังเกตดิเห็นปะงูมีหัวหน้าเป็นคน
แล้วก็ชอบพูดถึงเรื่องผู้หญิงผู้ชาย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ภาพรวมก็นี่ถือว่าเป็นตึกที่โดดเด่น
লাল পাহাড়ের দেশে যাবি হারিয়া মাদল পাবি।
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหนือใครในทุกมุมมอง
একেবারে মানাইছে না রে। হ্যাঁ হ্যাঁ লাল পাহাড়ের দেশে যা, রাঙা মাটির দেশে যা, সীতাকে তুখে মানাইছে না গো, ও তোকে একেবারে।
नजरों से नजरें मिली तो जन्नत सी महकी फिजाएं।
สนับสนุนการโคจรโดย บัตรกดเงินสดยูเมพลัสจำเป็นเมื่อไหร่ก็พร้อม อดทนมุ่งมั่นให้กับการเรียนที่สำคัญรู้จักหาตัวช่วยเพปทีน Genius Generation เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
इबादत हम पे मेहरबान दो जहां।
กลับมาโคจรกันต่อครับ ขณะนี้พวกเรายังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยวิศวภารตี สถานศึกษาไร้รั้วของมหากวีรพินทรนาถถากูลครับ เนี่ยคือห้องทำงานของเรา
ใช่
เป็นสตูดิโอการทำงานของเรา ปีสุดท้ายจะจบแล้ว
เออ
เขาจะให้เราห้องเราหนึ่งห้อง
ห้องหนึ่งห้อง
ห้องหนึ่งห้อง
ต่อหนึ่งคน
เพื่อสร้างงาน
ใช่
ศิลปะของเรา
ใช่
เดี๋ยวจะเข้าไปดูงานศิลปะของคุณน้องเขา
ค่ะ
ว่างานศิลปะเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
วิจารณ์ได้ไหม
ได้
วิเคราะห์ได้ใช่ไหม
ได้
ฟังไหม
ฟัง
โกรธไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย เชิญ
ห้องอาจจะเหม็นนิดนึงเพราะไม่ได้เข้ามานาน
เออ
เขาไม่เข้ามานานแล้ว เดือนนึงนี่ไม่มาเลย โอ้โห
นี่คือภายในสตูดิโอของคุณน้องเคน้องเคเขา
ค่ะ
ครับ
หนูทำงานเกี่ยวกับเป็นความรู้สึกของผู้หญิง อันนี้คืองานชิ้นแรก
อันนี้ผมเห็นเท้ามองไปเป็นช็อตที่นั่งอยู่ใต้โต๊ะในผับ คนกำลัง dance กันอยู่
ใช่
ในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่แต่งตัวเวอร์ๆแบบนี้มาด้วย แนวคิดผม
ครับผม
ไม่ผิดไง เดือดร้อนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิท่าน professor ท่านว่าไงบ้างพอดูงานของเราแล้ว
อาจารย์ก็ถามว่า you ไปซื้อ material มาจากไหนเอามาจากเมืองไทยเหรอ
อืม อ่าอ่า
หนูบอกว่าเปล่า ฉันก็ซื้อที่นี่แหละ
เขาชอบไหม
เขาไม่พูดอะไรอ่ะ เขาถามแค่นี้จริงๆนะ
เออ
ตอนมาที่ไปแสดงงานอ่ะ
นี่ไง
แล้วก็จบ
เอ้า
เขาไม่มีคอมเมนต์เลยว่ายังไง จริง ๆ นี่คือเรื่องจริง
เรียนกันอย่างนี้
ในมุมของงานศิลปะที่อินเดียแบบนี้ อะไรคืออะไรผิดอะไรคืออะไรถูก
เพราะศิลปะมันไม่ต้องที่ไหนหรอกจะไทยหรืออินเดีย
เออ
ในความคิดหนูมันก็ไม่มีที่ผิดที่ถูกหรอกมันมีแค่ชอบกับไม่ชอบ
ถูกต้อง มันต้องถูกหมด เอออ้าวงานเราบ้างเอางานเรามางานเรามาโชว์หน่อยสิ
นี่นี่นี่ผมภูมิใจเสนอ งานของน้องกุย
คุณ present มาเลย
มันไม่มีอะไรอะค่ะงาน
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวสิ
อ๋อ
ให้พูดซะหน่อย ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวผู้
โอ้พี่ดูออกด้วยเหรอคะ
ครับ
เออจริงๆค่ะ มันเป็นเรื่องของแบบ
เฮ้ยคุณแม่งเจองานศิลปะแล้วอะ
พี่ดูออกมากค่ะ
คุณแม่งเจอ
ดีใจค่ะพี่
เออ
งานของกุยนะคะ ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของความเศร้า อันนี้เป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนอะไรประมาณ
แล้วทำไมเราต้องแทนว่ามันต้องเป็นไก่คะ
มันไม่ใช่ไก่ค่ะ มันก็แค่เป็นอะไรกลมๆแค่นั้นนะคะ คือ
มันคือความเศร้า
ใช่ค่ะมันคือความเศร้าค่ะ
เห็นผลงานของน้องๆเขาแล้วรู้สึกภาคภูมิใจถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นัก แต่ที่สัมผัสได้นั่นก็คือความตั้งใจในผลงานแต่ละชิ้นของน้องๆ เอาละครับ ได้เห็นบรรยากาศของมหาวิทยาลัยวิศวะภารตีและผลงานของน้องๆเขาแล้ว จากนี้จะขอบุกไปยังห้องพักของน้องๆเขาบ้าง ไปดูสิครับว่าเขาจะกินกันยังไง อยู่กันยังไง แต่ก่อนจะไปสัมผัสกับเรื่องราวเหล่านั้น ผมมีเรื่องราวดีๆจากคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้หญิงสอบถามเข้ามาครับว่า เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีริ้วรอย อยากทราบว่ามีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่สามารถดูแลไม่ให้มีริ้วรอยเพิ่มขึ้น และลดริ้วรอยที่มีอยู่เดิมให้จางลงได้บ้างครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบคุณโจ๊กเกอร์ ในเรื่องของริ้วรอยนะคะ มันก็เกิดได้ตั้งหลายปัจจัยนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นง่าย ๆ ได้ว่าปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในนะคะ ปัจจัยภายในก็เรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือสิ่งต่างๆ ที่มาทำร้ายผิวเรานะคะ เช่นการใช้เครื่องสำอางที่ไม่เหมาะสมนะคะ การโดนสารเคมีต่างๆนะคะ หรือว่าแสงแดดเอยหรือว่ามลพิษต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมสลายไปก่อนวัยได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การดูแลผิวก็คือการดูแลสุขภาพกายและใจนะคะ ถ้าเราดูแลปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในดีแล้ว แล้วยังมีริ้วรอยอยู่นะคะ เราก็อาศัยเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เรามีนะคะ ก็ช่วยทำให้ริ้วรอยลดลงได้ค่ะ เช่นการทำเลเซอร์ที่ผิวหน้านะคะ หลักการของเลเซอร์นะคะก็คือช่วยเพิ่มคอลลาเจนกับอิลาสตินนะคะ เมื่อมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ริ้วรอยดูลดลง ดูเหมาะสมกับวัยได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณจ๊อบคุณโจ๊กเกอร์ อินเดียเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ามีริ้วรอยเพิ่มขึ้นมากนะคะ กลับมาก็มาให้หมอช่วยรักษาให้ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับที่มีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียว และถ้าคุณผู้ชมท่านใด ต้องการสอบถามเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอนเอาละและจากนี้นี่บ้านเราเลย
บ้านกุยค่ะ
บ้านที่อยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมไปเข้าไปเยี่ยมชมในบ้านกันดีกว่า
ও বন্ধু আমার,
โอ้โห มองภายนอกผมต้องบอกก่อนนะว่าเท่มากนะผมขออนุญาตเข้าชมบ้านสาวโสดหน่อย
ครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์คุณแม่ก่อนคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไร
แม่หนูชื่อยุพา
คุณแม่ยุพาครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของคุณลูกนี่ที่ทำงานของลูกคุณแม่ครับ
ไม่แต่ผมบอกเลยเลยนะ
ว่า
สำหรับกับการอยู่ที่นี่นี่ถือว่าดีนะ
ห้องหับใหญ่โต
อืม
แล้วก็มีโซนทำงานมีโซนนอนมีอะไรต่างๆกันนะผมนี่และที่สำคัญคือในราคา สองพัน รูปี
คนนี้เป็นพี่สาวของ landlady ค่ะ
อ๋อ
คนนี้คือคุณอินทิราคานธีค่ะ
ไอ้ยะ
อันนี้ถ้าเกิดเรียนหนังสือจบจากที่นี่จะต้องใส่ชุดสาลีและได้รับประกาศนียบัตรจากคุณอินทิราคานธี
แล้วเราอ่ะตอนจบอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ที่นี่เขารับปริญญากันสองปี
แต่หลายปีแล้วที่นายกไม่ว่างก็เลยยังไม่ได้รับ เฮ้ยนี่เรื่องจริงไม่มุก
คุณต้องรอจนกระทั่งนายกว่าง
เขาเพิ่งเว้นสเปซไปเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองพี่
ไม่กี่กี่ปีนะ
สิบปี
รอไปเถอะ
ถึงเกือบ
พ่อคุณเลยถ้าในมุมผู้ปกครองนะถ้าเห็นภาพแบบนี้แล้วผมว่าอุ่นใจแทนลูกหลานที่มาเรียนที่นี่ได้ภาพแวดล้อมบริเวณโดยเมืองทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่เป็นเมืองแห่งการศึกษานักศึกษามาเรียนที่นี่หมดห่วงหายห่วงเลยทีเดียว
ปลอดภัยสบายใจได้
น้องๆไม่มีปัญหา
เออแต่เราเนี่ยมีปัญหาออกไปข้างนอกข้าวของหาย
แต่ถ้าเกิดว่ามันหายขึ้นมาจริงๆแล้วก็หมดห่วงครับคุณโจ๊กเพราะผมทำประกันภัยการเดินทางของ Travel Guard เขาดูแลในเรื่องของการสูญหายจากการโจรกรรมไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตกระเป๋าตั๋วเครื่องบินทุกอย่างชดเชยให้หมดครับหากต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่อันนี้ยังดูแลรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าที่พักและทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างรอรับเอกสารอีกด้วยคุณผู้ชมครับความน่าสนใจในสันตินิเกตันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะช่วงหน้าน้องๆบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนอยากทราบใช่ไหมครับว่าเป็นอะไรห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ
সে মানুষ চেয়ে চেয়ে ঘুরিতেছে পাগল হয়ে মরমে জ্বলছে আগুনে আর নেবে না।
สนับสนุนการโคจรโดย สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เอเชีย ดอท คอม Travel Guard เริ่มต้นทุกการเดินทางด้วยประกันเดินทาง Travel Guard
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้พวกเรายังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่สันตินิเกตันประเทศอินเดียครับและอย่างที่บอกกันเอาไว้ว่ามีเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่อย่างแน่นอนเห็นบอกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับเสียงเพลงแล้วก็เพลงเบาๆอะไรทำนองนี้แหละครับสงสัยวันนี้พวกเราจะได้พูดคุยกับคาราบาวอย่างแน่นอน
তোমায় হৃদ মাঝারে রাখবো ছেড়ে দিব না।
นมัสการ
নমস্কার। Where from you?
โอ้
Thailand อ่า my
โอ้
Ah,
friend ผู้ชมเรื่องราวของนายแอดคาราบาวผมยังไงอะ
โอเค ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสรุปแล้ว
บาวที่ว่านี่คือไม่ใช่นายแอด
เหรอ
ไม่ใช่
บาวที่ว่านี่นี่คืออะไร
เป็นนักดนตรีพื้นเมืองชาวบังกะลี
เป็นคนบังกะลี
พวกนี้เขาจะนับถือฮินดูนะ เหมือนเล่นดนตรีเพื่อแสวงหาเพื่อบรรลุเหมือนแบบไปนิพพาน แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไง
อ่า
เราก็ต้องกินต้องใช้
นี่นั่นคือนี่คือพูดถึงบาวในอดีต
ใช่ นั่นคืออดีต
แล้วการแต่งเนื้อตัวของบาวก็จะเป็นแบบนี้แหละ
นี่เขาจะใส่แต่สีส้มค่ะเป็นสีของพระเจ้า
เป็นสีของพระเจ้า
แล้วที่ลงมาในขณะนี้นี่คือเป็นบ้านของพวกบาวเขาเลย
ผมว่าเหมือนพวกยิปปี้นะ
ขออนุญาตถามนิดนึง what what do you call this one guitar
อันนี้
This is called Dotara.
ดูข้างหลังนี่คล้ายๆกับพินโบลิ่งเลยนะ
มีกี่สาย
สี่สายครับผม
ดุ้งดุ้งใจเย็นใจเย็นโอเค
Sa re ga ma pa da ni sa,
my friend
sa ni da pa ma ga re sa.
อืม
อ๋ออันนี้คือเป็นวิธีการไล่โน้ตเขาเครื่องดนตรีต่อไปเลยดีกว่าคุณโจ๊ก
ใช่ ชิ้นนี้นะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อว่าซิลิโคน
ซิลิโคน
เออเออ ช่องเล็กอ่ะมันให้เสียงแหลมและแน่นอันนี้ยังเสียงทุ้ม พี่จ๊อบเคยได้ยินเสียงอะดุมดุมอะดุมดุมอะดุมดุมเราไม่รู้นะมันคือเครื่องดนตรีอะไรดูดุกกี้นี่ดุกกี้เนี่ย
อ่า มัน โซโล่ ไอ้ดุมๆนี่ยืดกองออกมาเขาดูอยู่เลย
อ่า เนี่ยเสียงยืด
ดูเลย
ไม่ไหวละอารมณ์มันขึ้นละให้เขาเล่นดีกว่า
จัดไป
จัดไป
เชิญ
ভুবন মোহন গড়া কত মনে জনার মন।
บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่แต่งโดยท่านรพินทรนาถถากูล บทเพลงนี้มีชื่อว่าหากแม้ไม่มีใครฟังจงก้าวเดินต่อไป หลังจากที่พวกเราสนุกสนานกันพอสมควรแล้ว น้องๆยังบอกว่าที่นี่มีตลาดนัดที่น่าสนใจ แม้กระทั่งคนที่อยู่เมืองโกลกาตายังต้องเดินทางมาถึงที่นี่เลย
มีเฟอร์นิเจอร์
ตลาดนี้มันชื่อว่าตลาดอะไรนะ
Saturday Market
Saturday Market
คือมันจะมีทุกๆวันเสาร์จะเปิดตอนประมาณสี่โมงเย็น จนถึงประมาณหกโมงพอมืดมืด
อืม สองชั่วโมงเท่านั้น
มืดมืดๆก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีไฟ มันก็จะขายพวกของงานคราฟต์อะค่ะ
อืม
มีงานผ้าเนี่ยเป็นสาลีบาติกหรือไม่ก็เป็นงานปัก
อืม อืมฮึ
แล้วก็มีพวกเครื่องประดับแล้วก็มีงานดินเผา
อืม อืม
แล้วก็มีพวกของตกแต่งบ้าน
โอ้โหหลากหลายเนาะ
หลากหลายค่ะหลากหลาย
Lakh lakh नखरे रहन दे, चले ना तेरे कोई पैंतरे। लख लख
คุณผู้ชมครับ งานอ่ะแม้กระทั่งศิลปะแบบเด็กๆเนี้ยเขาก็เอามาขายอ่ะ คุณผู้ชมครับเรียกว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวกับการได้มาสัมผัสกับเรื่องราวของ Haat Market หรือว่า Saturday Market สำหรับเราสองคนมีอะไรอยากจะฝากถึงเมืองไทย
ถ้าชอบอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ ที่เมืองไทยไม่มีนะคะ มาที่นี่ดู
มาอยู่ที่นี่ก็จะทำให้รักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
เออจริงใช่ ไม่มีที่ไหนดีเท่าบ้านเรา
ก็เรียกว่าเต็มอิ่มเลยทีเดียวกับเรื่องราวของโกลกาตาในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของวันพ่อครับ ฟังแล้วดูแล้วผมทั้งทั้งแอบหัวเราะ แล้วก็แอบน้ำตาซึมๆด้วย เป็นเรื่องราวอะไรนั้นสัปดาห์หน้าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับวันนี้ผมและพวกเราทั้งหมดลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย คุณผู้ชมครับ อย่างการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองจากสิ่งใหม่ๆ ด้วยเรื่องราวรอบตัว การมีศรัทธาและสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ หากต้องใช้สมาธิอย่างต่อเนื่อง ควรเพิ่มสารอาหารในรูปแบบของเปปไทด์สายสั้นเสริมเข้าไป ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองของคุณดียิ่งขึ้นครับ
না তো কেউ কেন মায়ার তরি বাউ বাউ রে, বাউ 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 রে, ভরসা।